ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่ตะวันฉายพาลีรักษ์นะคะ หรือว่าพี่มูหลานเจ้าของร้านหมูกระทะมูหลานหมูกระทะนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่มูหลานนะคะ ว่าหลังจากที่ออกรถอีซูซูจากเราไปมาใช้งานได้ประมาณ4 เดือนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะพี่หลังจากที่ออกรถจากเข้ามาได้ประมาณ4 เดือนนี่การใช้งานนี่เป็นจังไหนพี่
ก็ดีค่ะ <laughs> ประหยัดน้ำมันขนของได้หลายแล้วก็สะดวกสบายเวลาเราไปหันไปนี่อะแม้ทางไกลจั่งซี้แหมจ้ะ
อืการออกตัวนี่เป็นจังไหน
ออกตัวก็ง่ายจ้ะ
อืม
สำหรับมือใหม่ก็ถือว่าง่ายค่ะ
ค่ะแล้วเวลาเราเร่งแซงนี่มันมีปัญหาบ่หรือว่ามันไหลลื่นดีบ
บ่มีจ้ะคือปกติจ้ะ
่ แล้วเวลาเราบรรทุกของเนี่ยขนของหนักๆเนี่ยมันไปได้สบายบ่หรือว่าติดขัดบ่ค่ะ
ไปได้สบายจ้ะ บ่มีปัญหา
การใช้งานนี่ประหยัดน้ำมันอยู่เดะเนาะค่ะเทียบกับตัวเก่าของเราที่ต่างค่ายนี่ประหยัดกว่ากันหลายบ่